รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการคนค้นคนครับ ทุกวันอังคารเวลาสี่ทุ่มครึ่งทาง โมเดิร์นไนน์ทีวี นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการนำเสนอเรื่องราวของผู้ที่ได้รับรางวัลคนค้นคนอวอร์ดครั้งที่ หก แผ่นดินไม่สิ้นคนดีนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องราวของผู้ที่ได้รับรางวัลคนนอกกรอบนะครับ ซึ่งในปีนี้เราได้ถวายรางวัลให้กับพระอาจารย์มหาสุภาพพุทธวิริโย เจ้าอาวาสวัดป่านาคำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พระอาจารย์มหาสุภาพพุทธวิริโยเป็นพระหนุ่มที่บวชเป็นสามเณรตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ เมื่อครั้งอายุได้ สิบห้า ปีนะครับ สามเณรสุภาพได้ออกธุดงค์มาในภาคอีสาน จนมาเจอพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของวัดแห่งนี้
ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งเดือน มาถึงสถานที่แห่งนี้ เคยฝันไว้ตั้งแต่เด็กอยากจะไปอยู่ชนบท ไม่นึกว่าฝันจะเป็นจริงในช่วงอายุเพียง สิบห้า ปี ได้มีโอกาสไปอยู่ชนบทจริงๆ ฐานทางความคิดของเราเราอาจจะเคยเห็นในหนังสืออ่านในหนังสือ ว่าอีสานเป็นพื้นที่ที่ลำบาก ยากแค้น ทัศนคติของเราจินตนาการของเรามองว่าอีสานเป็นอย่างนั้น
วันแรกที่มาเป็นอย่างไรครับ
สี่สิบสาม ไร่เต็มไปด้วยป่ารกชัฏ แล้วก็ไฟไหม้ป่าทุกปี รกร้างว่างเปล่า แล้วก็น่ากลัว คนไม่ค่อยอยากเข้ามาที่นี่ ที่นี่เป็นป่าช้า ก็ปรากฏอยู่ที่โคนต้นไม้ แล้วชาวบ้านก็มาขอ มาขอ ให้ช่วยเหลือ
ครั้งหนึ่งก็คือจะผูกคอตายพุ่นล่ะค่ะเพราะมันลำบากค่ะ
ล้วนแต่คนมีหนี้มีสินทั้งนั้นเลย เป็นหนี้
อาจารย์เพิ่นได้มา ปะปั้นชีวิตใหม่ให้จังได้จังได้มีอยู่มีกินนะคะ
พระอาจารย์ก็จะถามบอกว่ามีจอบไหมที่บ้านมีไหมจอบ มี มีเสียมไม่มี นั่นแหละทุน นี่ทุนหนึ่ง นี่ทุนหนึ่ง มือสิบนิ้วเนี่ยเป็นทุน
ต่อมาบัดนี้เพิ่นก็มาเข้าเฮ็ดโครงการเศรษฐกิจพอเพียงค่ะบัดต่อมาก็มาเฮ็ดหลุมพอเพียงอีกค่ะที่แรกก็ทำแต่ก่อนอยู่ในวัดน่ะก่อนบัดจังออกมาพื้นที่ค่ะ
อันนี้หลุมพอเพียงของผู้ใด
เนี่ยค่ะนางเอ็มขอนี่ผู้ขาค่ะนี่กำลังเริ่มค่ะ
อ๋อ
ค่ะกำลังเริ่ม
น้ำเอาใส่นะ
นี่เลยค่ะนี่นี่ค่ะอาจารย์นี่แหละเพิ่นก็บอกกันมื้ออื่นสิลงมือเฮ็ดวัดค่ะนี่เฮ็ดนี่แหละให้นะดีใจค่ะดีใจมากๆเลยค่ะเพราะเพิ่นนี่ดึงย้ายใครออกจากมรนรกได้ขึ้นสวรรค์ค่ะตั้งแต่พระอาจารย์แนะนำให้เฮ็ดโครงการเศรษฐกิจพอเพียงมานี่ยายไข่ก็มีอยู่มีกินค่ะบ่ได้ลำบากคือตะกี้คันบ่มีพระอาจารย์ปานนี้สิขายเบิดละทีขายกินเบิดละค่ะ
เมื่อสมัยที่เรามาอยู่ใหม่เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยชาวบ้านมีความทุกข์ความเดือดร้อนหนี้สินครอบครัวแตกแยกสุดท้ายก็ได้ตำรามาเล่มหนึ่งก็คือตำรา เกษตรทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงยายไข่เป็นเหมือนห้องเรียนห้องหนึ่งที่พระอาจารย์ทดสอบแล้วก็ถอดบทเรียนทดสอบแล้วถอดบทเรียนการที่เริ่มต้นที่ยายไข่มันสามารถทำให้พระอาจารย์ได้ ได้ ได้พิสูจน์สิ่งที่เราทำและพิสูจน์วิธีที่เราสอน
จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้วัดป่านาคำแห่งนี้ก็ได้กลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับและพระอาจารย์มหาสุภาพพุทธวิริโยก็กลายเป็นผู้นำทางความคิดและจิตวิญญาณให้กับชาวบ้านในรูปแบบของศูนย์พัฒนาคุณธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อะไรที่ทำให้พระมหาสุภาพพุทธวิริโยได้รับรางวัลคนนอกกรอบ ติดตามได้ในคนค้นคนคืนนี้ครับ
พระอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองคิดนอกกรอบหรือทำนอกกรอบแต่จริงๆแล้วพระอาจารย์เชื่อ เชื่อในสิ่งที่สิ่งที่ในหลวงเชื่อพระอาจารย์ไม่ได้ศรัทธาพระเจ้าแค่พระเจ้าแต่พระอาจารย์ศรัทธาที่ในหลวงพระเจ้าเนี่ย ท่านเชื่ออยู่สิ่งหนึ่งคือเชื่อความจริง
พระอาจารย์มหาสุภาพพุทธวิริโยเจ้าวาดวัดป่านาคำพระต้นเรื่องของเราในคืนนี้แหละครับเป็นผู้ที่น้อมนำเอาแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาบูรณาการปรับใช้ให้เข้ากับคนในพื้นที่ซึ่งตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาก็มีครัวเรือนมากกว่า ห้าพัน ครัวเรือนผ่านการฝึกอบรมในวัดแห่งนี้ครับ
ก็ในนามของเจ้าวาดวัดป่านาคำขอต้อนรับพวกเราทุกคนเข้าสู่ที่นี่ใครบ้างที่โดนบังคับมา โกหกพระในบาปใครเป็นหนี้บ้างยกมือขึ้น คนเราจะต้องทำตัวเหมือนแก้วเปล่าถ้าเราทำตัวเหมือนแก้วเปล่าเนี่ยเราใส่น้ำเข้าไปเท่าไหร่ก็อยู่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำตัวเหมือนน้ำชาล้นถ้วย ใส่เข้าไปอีกได้ไหม คนเรามันต่างความคิดชีวิตถึงได้ต่างกัน
อืม
คนแต่ละคนเนี่ยจะมีจุดในการที่จะเปลี่ยนวิธีคิดได้ต่างกัน
ครับ
บางคนเริ่มต้นจากการฟังก็คิดได้
อืม
บางคนเริ่มต้นจากการเห็นก็คิดได้
ครับ
บางคนเริ่มต้นจากการได้ลงมือทำถึงจะคิดได้เราต้องให้สื่อทุกรูปแบบเนี่ยเข้าถึงคน ใบไม้หนึ่งใบหยิบขึ้นมาถ้าทำให้เขาเปลี่ยนความคิดได้เราก็ต้องใช้
ครับ
พระพุทธเจ้าเคยหยิบใบไม้ขึ้นมาหนึ่งกำมือ
อืม
แล้วถามพระอานนท์ว่าอานนท์เธอว่าใบไม้หนึ่งกำมือกับใบไม้ในป่าประดู่ทั้งป่าเนี่ยใบไม้ส่วนไหนมากกว่ากัน พระอานนท์บอกว่าใบไม้อยู่ในป่ามากกว่าพระเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าต้องการจะสื่อให้รู้ว่าสิ่งที่ท่านตรัสรู้เนี่ยมีมากมายมหาศาลแต่อาจจะไม่เป็นประโยชน์สำหรับสัตว์โลก
ครับ
ท่านก็เลยบอกว่าใบไม้หนึ่งกำมือในมือของเราเนี่ยเท่ากับคำสอนที่เรานำมาสอนพวกเธอ
อืม
แต่ใบไม้ที่ตถาคตตรัสรู้ ธรรมะที่ตถาคตตรัสรู้เท่ากับใบไม้ทั้งป่าซึ่งจะนับจะประมาณหรือจะเทียบเคียงกันไม่ได้เลยฉันใดก็ฉันนั้นอานนท์
อืม ครับ
อะไรก็ตามที่ตถาคตนำไปสั่งสอนพวกเธอ จะต้องเป็นประโยชน์เท่านั้นถึงจะสั่งสอนนั่นแสดงว่า แง่มุมในเรื่องนี้ก็แปลว่า สิ่งใดที่เป็นประโยชน์นำมาสอนสองแม้วิธีการสอนก็ต้องสอนอย่างมีพลัง
ครับ
พี่เลี้ยงหนึ่งไว้ตรงกลางยืนต้นสี่เอาไว้สี่มุมฉลาดห้าแล้วก็ปัญญาอ่อนสิบปลูกผสมใส่กันเลย วิชานี้อันนี้เราเรียกว่าหลุมพอเพียง
หลุมพอเพียงจะต้องมีพืชสี่ชนิดพืชอันแรกก็คือกล้วยกล้วยเราเรียกว่าพืชพี่เลี้ยงในกล้วยมีน้ำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มีเยื่อกล้วยเพียงแค่
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ หน้าฝนกล้วยจะดึงน้ำไว้หน้าแล้งกล้วยจะคายน้ำออกถ้าหากว่าเราปลูกกล้วยหนึ่งต้นเท่ากับเรามีสปริงเกอร์ใต้ดินอยู่หนึ่งหัวและอันที่สองก็คือมีพืชปัญญาอ่อนเช่นพริกมะเขือคะน้าผักกาดผักชีผักบุ้ง แล้วก็อันที่สามก็คือต้องมีพืชฉลาดเช่นข่ามะละกออันที่สี่คือต้องมีพืชยืนต้นพืชยืนต้นก็ใส่สี่มุมเราปลูกพืชสี่ชนิดเนี่ยรวมกันในหลุมเดียวกันพืชทุกชนิดมีศัตรูพืชทั้งหมดเพียงแต่ว่าถ้าเราปลูกพริกสิบไร่มะนาวห้าไร่เนี่ยพวกเนี้ยแมลงจะลงแต่พอเราปลูกรวมกันในหลุมพอเพียงปุ๊บเนี่ยมันจะมีจุดจุดต่างตรงที่ว่าแมงที่ชอบกินพริกจะไม่กินมะเขือแมงกินมะเขือจะไม่กินมะละกอแมงกินมะละกอจะไม่กินกะเพราแมงกินกะเพราจะไม่กินชะอมถ้าหากเราปลูกแยกกันเขาก็จะสนุกกินแต่พอเราปลูกรวมกันเขาปวดหัวเขาไม่กินสักอย่างเลยเราทำครั้งแรก แล้วจากนั้นมาปุ๊บเขาจะเริ่มดูแลตัวเองได้ นี่ลักษณะของการเตรียมหลุมพอเพียงลดน้ำแค่วันละหนึ่งครั้งแล้วลดแค่เจ็ดวัน เขาใส่เฟืองหลายๆเฟืองสิเฮ็ดให้ค่าของดิน ซุ่มเอาไปเอากล้วยมาปลูกให้แน่ตรงกลางห้อยให้ทั่วแล้วก็พวนรอบหนึ่งต้นสิเฮ็ดสู่เบิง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 เฮ็ดแต่หิมไปยังสี่ไหมล่ะเนาะ แล้วเดี๋ยวไปจกอีหยังอยู่หั่นของแม่นเมียป่าดอกเว้ย หลุมพอเพียงเป็นห่วงโซ่ข้อแรกของการดำรงชีวิต
ครับ
ทำได้หนึ่งหลุมก็เป็นสองหลุมสามหลุมสุดท้ายร้อยหลุมนี่คือหนึ่งไร่รูปแบบหนึ่งไร่หรือโมเดลหนึ่งไร่ออกมาแล้วปุ๊บเนี่ย เราเรียกว่าหนึ่งไร่ไม่ยากไม่จนพอปลูกได้เรียบร้อยแล้วปุ๊บหนี้สินก็เริ่มตื้นขึ้นเพราะว่าเขาใช้เงินปีละประมาณหนึ่งแสนในการไปซื้ออาหาร พอทำหลุมพอเพียงแล้วปุ๊บเขาลดจากหนึ่งแสนเหลือประมาณ สามสี่ หมื่นบาทก็แปลว่าเขามีเงินอยู่ หกเจ็ดหมื่นบาทในการเก็บเลยทำให้เงินส่วนที่ต้องไปซื้ออาหารมีเก็บ มีเก็บก็คือมีไปใช้หนี้
ไม่ได้เพิ่มรายได้ แต่ว่าลดรายจ่าย
แล้วก็สำคัญที่สุดคือเป็นสิ่งที่เริ่มจากง่ายที่สุดเศรษฐกิจพอเพียงต้องเริ่มจากง่ายไปหายากเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่เริ่มจากน้อยไปหามาก
อืม
ถึงจะสามารถทำได้พระพุทธเจ้าท่านก็สอนว่า ทะเลเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ย จะไม่เป็นเหวลึกลงไปจะมีความลาดค่อยๆไล่ลงไปแล้วก็ลึกไปเป็นลำดับลำดับ
ครับ
ทะเลเป็นอย่างนั้นความรู้ในการพึ่งพาตนเองกันเองและเครือข่ายก็ต้องค่อยๆไล่ไปทีละระดับ
สิ่งที่ทำให้พระอาจารย์มั่นใจในแนวคิดหลุมพอเพียงก็ไม่ใช่อยู่ที่เพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นนะครับ แต่หากอยู่ที่ว่ามีผู้ที่นำแนวคิดนี้ไปใช้แล้วก็ได้ผลจริงอย่างเช่นยายไข่วิชัยสอนชาวบ้านคนหนึ่งในหมู่บ้านโคกกลางที่พระอาจารย์เคยฝึกอบรมเมื่อสิบปีก่อนนะครับ อดีตของยายไข่ก็เคยประสบปัญหาชีวิตที่อยู่ติดกับดักในวังวนของเกษตรเชิงเดี่ยว จนที่สุดแล้วหนี้สินก็ล้นตัว ครอบครัวก็แตกแยกกันไปนะครับ จนยายไข่นี่ก็คิดอยากจะฆ่าตัวตาย แต่หลังจากที่ได้ ร่วมทดลองแนวคิดหลุมพอเพียงกับพระอาจารย์ ก็ทำให้สามารถที่จะลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ไม่นานก็สามารถจะปลดหนี้ปลดสิน และก็ใช้เงินเก็บที่ได้จากการสร้างผลผลิตมาสร้างชีวิตใหม่
เพิ่นมาหัดวิชาให้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไหมค่ะ
อืม
อาจารย์มาหัดให้แล้วก็ เพิ่นก็ให้ที่ไรหนึ่งค่ะ นั่นแหละค่ะเพิ่นหัดให้ให้พร้อมให้ที่พร้อมไหมค่ะ
อืม
เพิ่นหัดให้ทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
พระอาจารย์หัดให้จังได้เป็นค่ะสั้นเฮ็ดบ่เป็นค่ะก็ที่แรกก็บ่อยากเฮ็ดนะคะ บ่ปลูกมันบ่ได้ใส่ปุ๋ยให้ได้มันสิได้กินไหมค่ะ เพิ่นไม่ใส่เคมีเลยค่ะก็ให้ใส่ให้ปลูกแล้วก็ให้เฮ็ดปุ๋ยหมักใส่เองไหมค่ะไรนั่นปลูกเต็มเบิดค่ะ
อืม
ก็เฮ็ดอยู่กินกะ เฮ็ดเต็มหันก็กินบ่เบิดค่ะทั้งขายทั้งแจกทั้งแลก
อืม
บ่เบิดไรนั่นค่ะเปลี่ยนชีวิตเลยค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนไปขนาดไหนครับ
มานี่ก็ยายไข่กับบ่ได้ทุกข์ได้ยากหรอกค่ะ
อืม
มีอยู่มีกินยายไข่อยากกินหยังอยากกินเป็ดอยากกินไก่อยากกินปลามีหมดค่ะ
อืม ปัจจุบันยายไข่กลายเป็นต้นแบบให้กับชาวบ้านในชุมชน และพื้นที่รอบๆบ้านของยายไข่ก็กลายเป็นศูนย์การเรียนรู้ ต้นแบบที่ถ่ายทอดแนวคิดยายไข่โมเดลให้กับผู้ที่เคยตกอยู่ในวังวนเดียวกัน
มา มารวมกันนี้ก่อนรวมนี้ก่อน อ่ะฟังเลยว่าที่นี่เด้อเรื่องเล่าของยายไข่ก็คือเรื่องเล่าของคนที่ล้มเหลวจริง แล้วก็มาเปลี่ยนเจ้าของได้จริง คุณค่าของยายไข่บ่แม่นอยู่ในสิ่งที่เราเว้า คุณค่าของยายไข่อยู่ที่สิ่งที่แกทำเป็นอย่างไงเราพบกับยายไข่เองตบมือต้อนรับยายไข่วิชัยสอน
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะค่ะดิฉันคือยายไข่วิไสสอนค่ะตะกี้ยายไข่บ่งจากเฮ็ดค่ะบ่ฮู้จักปลูกอยู่ปลูกกินเพราะโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นถามว่าพอเพียงมันเป็นจังไดค่ะคือเฮามีอยู่มีกินมีทุกอย่างในครอบครัวแล้วมันก็เพียงแหละค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องหลุมพอเพียงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง มีพลังตรงที่เกิด case study เกิดกรณีศึกษาแบบนี้
ครับ
เกิดยายไข่แบบนี้ เพราะว่ายายไข่เองเนี่ยกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคน
ครับ
บางเรื่องเนี่ยยายไข่พูดแล้วทำให้ชาวบ้านรู้เรื่องมากกว่าที่พระอาจารย์พูดอีกด้วยซ้ำไป
ครับ
บางเรื่องนี่พระอาจารย์พูดอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงชาวบ้านยังไม่เข้าใจ
ครับ
แต่พอยายไข่พูดแค่ห้านาทีกลับเข้าใจ
อืม
เป็นเรื่องที่อัศจรรย์แสดงว่าทั้งตัวชาวบ้านที่ไปปฏิบัติเองเนี่ยเขาก็มีศักยภาพ ทั้งการถ่ายทอดแบบชาวบ้าน สู่ชาวบ้านก็มีศักยภาพเหมือนกัน มีความคาดหวังไว้ว่า เราน่าจะเกิดไข่หนึ่งไข่สองไข่สาม ไข่ณ กุชินารายณ์ไข่ณจุมจังไข่ณกาฬสินธุ์ไข่เมืองณเมืองสมเด็จไข่ณที่นั่นที่โน่นที่นี่
ครับ
ยายไข่เต็มไปหมดเลย ยายไข่ในที่นี้หมายถึงคนที่พึ่งตัวเองได้ตามที่ในหลวงสอน
คนค้นคนอวอร์ดครั้งที่ หก กับการเดินทางสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชเพื่อมอบรางวัลแห่งความดีในสาขารางวัลเยาวชนต้นแบบ ซึ่งเจ้าของรางวัลประจำปีนี้คือกลุ่มนักศึกษาจากกองกิจกรรมอาสานาคบุตร ที่รวมตัวกันด้วยจิตอาสาและความเสียสละที่จะใช้ชีวิตของตนเองเพื่อช่วยเหลือชีวิตของผู้อื่นด้วยการทำหน้าที่เป็นอาสากู้ภัยบรรเทาทุกข์ให้กับเพื่อนนักศึกษาและผู้คนในพื้นที่ใกล้เคียงภายใต้แนวคิดที่ว่าจิตอาสาคือการให้จุดมุ่งหมายเพื่อสังคม ติดตามชมบรรยากาศงานมอบรางวัลและภารกิจอาสากู้ภัยของนักศึกษากลุ่มนี้ได้ในคนค้นคนตอนนาคบุตรเยาวชนคนอาสาสัปดาห์หน้า
คนคนคน